โอ๊ย ไม่มีใครเตือนเลยว่ามันห้อยลง <laughs> ไม่ค่ะก็เขารัดเอวรัดอะไรให้มันก็เลยอาจจะดูแบบรัดรูปนิดนึง
เออหลายคนฮือฮาออกมาแล้วโอ้แซ่บเหมือนกันอะไรอย่างงี้
เซอร์ไพรส์กับ หุ่น
โอ้โหก็รัดซะขนาดนี้นะต้องชมแอนบ้างนะคะ
เออเป็นไงบ้างเราใส่ชุดออกมาแล้วแบบหืม
ฮะ
ตกใจ
ก็โอเคค่ะมันก็เราก็อยากลองใส่แบบนี้บ้างเพราะปกติแอนจะใส่เป็นแบบกระโปรงยาวหรือแบบว่าเป็นแบบใส่สูทใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ไม่ค่อยได้ใส่
อึ้ง เออ นานๆหลายคนก็เห็นว่าเออดูพี่แอนมีโชว์
มีเชฟ <laughs>
มีโชว์น้อยๆเบาๆเฉพาะงานค่ะเฉพาะงาน
อันนี้ต้องส่งให้พี่เอเช็คก่อนไหมคะว่า
นางยังไม่เห็น
อ่า
นางไม่แคร์อะไรหรอกกันว่า
จริงๆพี่แอนมีช่วยสกรีนชุดไหมคะเวลาออกงานนี้
ไม่ค่ะเขาไม่ค่อยมายุ่งเรื่องแบบเป็นเรื่องหญิงๆของเราเขาจะไม่ค่อยสนใจอะไร
อืม
แต่พี่เอเขาจะชอบมาแซวเอาพี่แอนไปแซวในไอกลัวไหมคะเดี๋ยว่ตรงนี้เดี๋ยวโดนแซว
ใช อ๋อเขาแซวอยู่แล้วค่ะ <laughs> ไม่จริงๆแล้วเขาคุยกับแฟนคลับแล้วเขารู้สึกเขาสนุกเหมือนเขามีเพื่อนที่ได้คุยอะไรที่มันแบบนอกเหนือจากงานที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรียกว่าเป็นหัวหน้าแฟนคลับเลย
ใช่ค่ะเขาก็เป็นคนบอกแอนเองว่าต้องคอยรักษาหัวใจแฟนคลับนะเขาเป็นคนที่รักคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งอย่าลืมเขาคือเป็นคนคอยเตือนเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ดีค่ะ
เออ ถามนี้จริงพี่แอนชอบไหมคะในลุคเซ็กซี่อย่างนี้
ชอบไหมหรอมันไม่ใช่แอนเท่าไหร่นะ <laughs> คือใส่ได้บ้างเพื่อแบบ แก้เลี่ยนอะไรบางอย่างที่เราแต่งอะไรเดิมๆนึกออกไหมคะบางทีเราก็แต่งนิดนึงแล้วอยากเห็นรูปออกมาเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อา เรียกว่านานๆครั้งได้เห็นเนาะ
จริงๆที่ผ่านมา
นานๆครั้งอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ได้เยอะแยะเลยมีอยู่แค่นี้
จริงๆที่ผ่านมาเคยมีงานแนวเซ็กซี่หรืออะไรอย่างงี้ให้พี่แอนผ่านมาบ้างไหมคะ
คนฮือฮา ฮะ อะไรนะคะ
ที่ผ่านมาเคยมีงานเซ็กซี่ติดต่อพี่แอนไหม
ไม่ค่อยอ่ะก็ไม่ค่อยมีใครให้ทำอย่างนั้นนะ
อืม
ถ้ามีอยากทำไหมคะ
ไม่หรอกแอนก็ไม่ได้แน่จริงขนาดนั้น
เออ จริงๆเวลาใส่ชุดอย่างงี้เขินไหมคะ
ไม่ทำ อันนี้ไม่เขินนะเพราะว่ามันเป็นปิดเข่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเปิดแขนแล้วกลุยกลายลุยอะไรอย่างเงี้ยแอนจะไม่ชอบแอนชอบแบบเท่ๆนิ่งๆแล้วอ่ะเว้าหลังอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ยเปิดไหล่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอแต่แบบแบะทุกอย่างข้างล่างก็ผ่าข้างบนก็เว้าอย่างเงี้ยคือรับไม่ไหว
อา
ถามถึงเอวนี่ค่ะ22นี่คือแบบ มันไปเนอะ
ไม่ใช่เอวจริงค่ะ โพเอ็มเขาแซ่บตรงนี้ตรงที่ว่าเขาสามารถ
เพราะว่าทำเอว
เอวจริงอะ25แต่ว่าเขาสามารถรัดให้ไปเหลือ22ได้
อืม
เขาแซ่บแน่นอน
อะพี่แอนหนูถามถึงเรื่องที่เห็นให้กำลังใจอินดี้กับวาวาที่มีกันที่โดน้ที่มีข่าว
โอ อะไรนะคะ
ให้กำลังใจ
อินดี้วาวา
น้อง
คืออะไรนะคะให้กำลังใจวิวีอ๋อ
อิน
อินดี้ได้ที่พี่แอนไปให้กำลังใจที่มีโพสต์
ให้แอนให้กำลังใจ อ้าวมีด้วยเหรอ
ที่เหมือนไปเมนเอ๊ย
ไปเม้นหรืออะไร
ไปเม้นให้กำลังใจน้อง
ทวนพี่นึกถึงพี่ลืมอ่ะพี่ไปเม้นใน
ไปเม้นในของวาวา
ของ
ของวาวาหรืออะไรประมาณนี้เหมือนเป็นการเขียนให้กำลังใจหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ไหมของวาวาสักอย่างให้กำลัง
อ๋อจริงเหรอ
อันนี้ก็
ถ้ามีแอนเวลาอินดี้วาวาลงอะไรเงี้ยแอนก็จะมีเข้าไปลง ใส่หัวใจ แล้วก็แซวอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะแต่ก็จำประโยคไม่ได้เพราะว่าแอนแซวอยู่ประจำเลยไม่แน่ใจว่าช็อตไหน
หลายคนก็เลยมองว่าแบบพี่แอน
อืม
ไปให้กำลังใจหรือเปล่าเพราะช่วงนี้น้องมีดราม่าอยู่
ไปให้กำลังใจ น้องมีข่าว
อ๋อโถ นะเด็กน้อยก็เข้าใจเขาค่ะ
อืม
น้องอินดี้เขาก็ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เป็นคนตรงไปตรงมาแบบใสๆซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะแบบว่าโอเคเขาก็ต้องค่อยๆรับสถานการณ์ไปอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเจออะไรแต่น้องเป็นคนน่ารักค่ะ
อืมจริง เรา ได้เห็นข่าวของน้องทั้งคู่ตกใจไหมคะ
ก็เห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้ไปอ่านละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็คิดว่าเป็นเรื่องแบบรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วพี่แอนเคยมีแบบโอกาสเจอกัน
อันนี้ได้อยู่ค่ะอันนี้ก็ได้อยู่
เจอกันแบบส่วนตัวบ้างไหมคะ
ค่ะเจอค่ะเพราะอินดี้เล่นละครกับแอนอยู่
มีโอกาสได้สอนเขาบ้างไหมพี่แอนว่าการวางตัวอะไรอย่างเงี้ย
เตือนอะไร
เรื่องของการวางตัวในวงการอะไร
แนะนำ
อ๋อไม่เลยเพราะว่าอินดี้เขาเป็นเด็กน่ารักอยู่แล้วมากองตรงเวลาทำงานดีแล้วก็มีความสามารถทางการแสดงสูงด้วยถ้าฝึกฝนไปเรื่อยๆก็จะเป็นพระเอกที่เก่งมากคนหนึ่ง
อย่างเงี้ย อืมคือเรา
ค่ะ
confirm ว่าน้องเป็นคนดีทุกอย่าง
ทำงานดี
ใช่
เป็นทำงานดี
ทำงานดีเป็นคนน่ารักมากเลยไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กผู้ชายผู้ชายอะไรอย่าง
มารยาทดีอะไรอย่างเงี้ยนิสัยดี
อย่าง
เงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงนี้ข่าวมันค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยอินดี้มีแบบว่าเขวๆไหมครับการแสดงในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทางการแสดงไม่มีอะไรนะคะก็เห็นน้องก็แบบก็ทำงานปกติดีอะไรอย่างเงี้ยแต่